เอาเลย <laughs> นะจะได้เออไปกินข้าวกิน เบียร์กัน ก็ นะฮะ เราจะเห็นนะเราจะเห็นว่าที่มาวันเนี้ยที่ที่อยากเอาน้ำมาร้องเพลงเอาอุ๋ยมาตีกลองอ่ะ บางทีบางคนมีตังค์ทำไม่ได้ ไม่รู้สิ เออ บังเอิญเราเป็นเพื่อนกัน คืนนั้นผมเมื่อสักวันที่หนึ่ง มิถุนา อุ๋ยเนี่ยปกติเขาจะชอบ ตีกลอง ไปบ้านไอ้ตะเกียบเงินที่เพื่อนให้มาตีจนงอ คนเดียวเคาะอยู่คนเดียว คืนนั้นเขาก็ตีกลองผมบอกอุ๊ย เออ ไปช่วยตีกลองในงานให้หน่อยก็กะว่าเขาจะเป็น กลองชุดธรรมดา วันนั้นก็เขาบอกว่าเขาบอกพี่ผมตีกลองยาวแล้วกัน ไอ้เราก็คิดว่าอุ๋ยมันจะตียังไงก็ยังเออห่วงก็นึกว่าเขามาคนเดียว กะว่ายังถามอ้ายว่า แล้วเขาจะมีไอ้คนตีมงมงมาไหมใช่ไหม เขาบอกไม่อุ๋ยเขาซ้อมนะเขาซ้อมสามหนแล้วคณะเขาเป็นคณะนะ คิดในใจชิบหายแล้วเรา <laughs> ไม่นึกว่ามันจะใหญ่ไง แล้วก็โอเคก็ก็ดีดีในแง่ที่ว่า พวกเราก็คิดว่าเต็มอิ่มมันนะ ถึงไม่เต็มอิ่มก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เสียอะไรนี่ <laughs> ใช่เปล่าล่ะเออก็หวังอะไรกันมากมาย <laughs> เนอะ ที่มาวันนี้ได้ที่ทำอย่างนี้ได้บางทีที่บอกเมื่อกี้ว่าบางทีไม่ใช่เรื่องเงินอ่ะบางทีเป็นเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความเป็นเพื่อน ผมเองเนี่ยผม มีเพื่อนพอสมควร สาเหตุที่ผมมีเพื่อนพอสมควรเพราะว่าผมออกจากบ้านแต่เด็ก ตอน ตอนนั้นประมาณสัก สิบเอ็ดสิบสองผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าพี่สาวผมเข้า เข้าปหนึ่งประมาณสักเจ็ดหรือแปดขวบไม่แน่ใจ ผมอ่อนกว่าพี่สาวสองปี ผมอาจจะประมาณสักห้าขวบหรือหกขวบ ผมไปเรียนอนุบาล บังเอิญเป็นอาจจะเป็นความผิดของครูหรืออะไรก็แล้วแต่ จากอนุบาลผมไม่ต้องเรียนปหนึ่งผมขึ้นปสองไปเรียนพร้อมพี่สาวผม ทำให้อายุผมสั้นลงไงอายุการเรียนผมสั้น ต้องออกอย่างนี้พอตอนปเจ็ดเนี่ย ต้องออกจากบ้าน ไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กมีปัญหานะเพราะเด็กมันนอกไม่มีปัญหาหรอก ก็คือพ่อพ่อจะต้องพ่อกับแม่จะต้องไปเรือไปเรือทรายไปเรือเกลือก็เอาผมไปทิ้งไว้กับยาย เอาไปทิ้งไว้กับยายก็อยู่ มหาชัยอยู่ได้ เทอมสุดท้ายเทอมสุดท้าย ผมสอบปเจ็ดได้ก็ต้องเข้ากรุงเทพไปเรียนหนังสือ นั่นคือการออกจากบ้านครั้ง ครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายคือไม่ได้กลับไปเลย ไม่ได้กลับในในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้กลับไปบ้านแล้วนะคือไม่ได้ไปอยู่กับพ่อแม่อีกอะ ลองนึกดูเด็กสิบสอง สิบสามออกจากบ้าน ก็เข้ามากรุงเทพไม่รู้จักใคร ไม่ได้อยู่หอพักไม่ได้ไม่ ไม่มีสตางค์อยู่วัดอยู่ กับคนที่เราไม่รู้จัก ผมไม่รู้ผมรู้สึกว่าตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามมาถึงหกสิบกว่าเนี่ย ชีวิตที่ผมเรียนมาทั้งหมดอะ เท่าที่ทำให้ผมผ่านมาได้ก็คือ ผมรู้จักอด นะ รู้จักทน แล้วก็ รู้จักรอ อดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าอดอย่างพวกเราอดทนไม่ใช่ อดแดกอะ ผมเคยเอาข้าวบูดเนี่ยมาซาวน้ำเอานางน้ำแล้วมาต้มกินน่ะ ผมผ่านมาแล้ว แล้วผมไม่เคยกลัวเรื่องเรื่องความอดความอยากไม่เคยกลัว แต่ถ้าพวกเรามีตังค์ผมแนะนำว่าซื้อข้าวมันไก่กินอร่อยกว่า <laughs> อย่าไปลองไม่เข้าเรื่อง ทนเนี่ยผมต้องทนบางเรื่องเพราะบางทีเราไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ไปอยู่กับพระอยู่กับอะไรเขาตีเอาอะไรต่ออะไรมันต้องทนเพราะเราต้องมาเรียนหนังสือ รอเรารอโอกาสรอจังหวะรอในสิ่งที่เราคิดผมผมได้สามอย่างมาเนี่ย จากการใช้ชีวิตนอกบ้าน อีกสิ่งหนึ่งที่ที่ผมได้มาโดยที่ผมไม่รู้สึกตัว ผมได้เพื่อน ผมรู้จักเพื่อน เพราะผมไม่มีพี่น้องเนี่ย ผมอยู่กรุงเทพคนเดียวผมจะมีใครผมก็ต้องมีเพื่อน เมื่อเราคบกันไปเนี่ย ก็เรียนรู้กันไปบางทีก็เพื่อนบางคนมันก็จะเป็นอีกอย่าง หรือว่าบางทีก็จะเป็นอีกเรื่องซึ่งโอเคมันเราก็ผ่านมาเยอะ เออ ผมสังเกตดูนะ สมมติอย่างผมมา เรียนเพาะช่างเนี้ย พอรู้จักเพื่อนคนที่สนิทกันพาไปเที่ยว มันก็จะมีเพื่อนของมันอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเราก็โอเคเราก็ไปสนิทแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหวังผลประโยชน์จากการคบกันนะนะ เราก็เออเราก็สนิทขณะเดียวกันผมก็มีเพื่อนมันก็แนะนำให้ให้รู้จักกัน ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ เปียกหรือเลเคพูดถึงจีหรือจ๋าในในเรื่องอ่ะ อืมผมไปเจอที่บางลำพู ตอนนั้นผมทำกระเป๋าไปขายแล้วก็ตอนเก็บตังค์เจ้าของร้านยังไม่มาก็ไปนั่งคอยกัน จีนี่เขาก็ทำกระเป๋าเหมือนกัน ก็กลางวันกลางวันร้านก็ มันเป็นร้านกาแฟเมื่อก่อน ตรงบางลำพูเจอกันทำไงกันดี ไม่รู้จักกันหรอก รอตังค์ สมัยก่อนมันจะเป็นไอ้ไอ้โถอลูมิเนียมอย่างเงี้ยที่มีมือจับดำๆจำได้ไหมแล้วน้ำแข็งมันยังน้ำแข็งป่น ทำไงดีวะ โซดาก็เปลืองก็เอาน้ำแข็งมาเต็มกระติกเหล้าแบนใส่ นั่งกินกันสองคน นู่นไปไปไปแบกกระบองยักษ์ขึ้นตึกนู่น จากให้ตรงนั้นน่ะบ้านมันอยู่ หมดอายุความแล้วมั้ง อยู่คลองเตย ตอนมีโรงหนังคลองเตยสมโภช อะไรอย่างที่เขาทำไอ้ไอ้ ยอดมันอะไรนะยอดมนุษย์กับ ยักษ์วัดแจ้งอะไรเงี้ย เออเนี่ยก็มีหุ่นใหญ่ๆถือยักษ์วัดแจ้งถือกระบองอยู่ เดินเดินไม่นี่ก็บอกอ้าวกูอยากได้ ไอ้ไอ้ไอ้เอี้ย แต่ว่า เนี่ยว่าทำไมกูอยากได้ โอ้สองคนแม่งแบกกระบองขึ้นตึก ก็นอนกับมัน แล้วมันก็พาไปรู้จักเพื่อนมันอีก พวกไอ้เฒ่าพวกพวกไอ้แก่ในในในนั้นน่ะก็เพื่อนมันเออ ตอนนั้นเราเรียนเรียนเพาะช่างเราก็มีเพื่อนทางกลุ่มนี้พวกไอ้ซิดนีย์พวกพวกเปียกนี่ก็เฮ้ยไปรู้จักเพื่อนกู ตอนหลังมันมันสองคนมาสนิทกันยิ่งกว่าเราอีก ผมเวลาผมแนะนำเพื่อนเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้นี่เพื่อนนะ แต่บางทีมันสอนศีลไม่กินกันกันบางทีมันคอมเมนต์กันมันมีการเออนั่นเรื่องมึง เราเราแนะนำแล้ว แต่บางทีอย่างเงี้ยอย่างในกรณีของเปียกกับจีเนี่ยที่ไปไปอยู่สามเดือนเนี่ย เออมันจะเล่าเรื่องเรื่องจีให้ฟังจีนี่ก็เป็นแบบ เป็นบิดาได้เลยนะบิดาของของเสื้อผ้ามือสองมือไทยอะนะ เป็นคนแรกแรกด้วยซ้ำไปที่เอาเข้ามาขาย ตอนนี้ก็อยู่บ้านอยู่ ที่อเมริกามีฐานะพอสมควรแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนอาชีพมาทำเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ทำคลิปทำอะไรเขาไม่รู้ ก็ใหญ่ถึงขนาดด่าฝรั่งได้อะ ก็ออกออกตังค์ให้เปียกแล้วก็ไปอยู่บ้านเขาสามเดือน ไปเพื่ออะไร เพราะว่าไปนั่งขอให้กูได้ดีดหูมึง <laughs> หกสิบกว่าแล้วเฮียยังจะไปดีดหูเพื่อนไม่เข้าใจ โอ้โหอยู่มึงอยู่ทำอะไรแม่งด่ากูทุกวันแล้วแม่งดีดหูกู หกสิบกว่าแล้วนะ นะ นี่ก็เล่าให้ฟัง ผมเนี่ยผมผมศึกษาเรื่องเพื่อนมา เอาตีถ้าว่าสิบอายุสิบสองหกสิบกว่าหก สี่สี่สิบปีน่าจะได้ กำลังทำวิทยานิพนธ์ทำด็อกเตอร์อยู่ที่ ที่ชิคาโก เพื่อนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไม่มีใครคิด ผมก็ไม่ได้คิด <laughs> นะ ผมตอนตอนเรียนเรียนตอนสมัยเรียนเราเราเคยเรียนไอ้อะไรนะ วิชาอะไรวิชาศีลธรรมวิชาอะไรที่ มิตรแท้มิตรเทียม เออเออหน้าที่พลเมืองใช่ไหมมันมิตรแท้มิตรเทียม ผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่มิตรผลทำน้ำตาลทรายนะโอเค อันนั้นเป็นเรื่องเป็นรูปธรรม สำหรับผมคือเพื่อนคือเพื่อนไม่มีเพื่อนแท้เพื่อนเทียมคือถ้าไม่ใช่เพื่อนก็ไม่ใช่เพื่อนไม่ต้องมาแยก เพื่อนนี่เพื่อนแท้ไอ้นั่นเพื่อนกินไม่ต้องมาแยกเพื่อนคือเพื่อนจบ สั้นๆ เพื่อนประกอบไปด้วยอะไรบ้างถ้าสมมติว่าผมคิดว่าถ้า เพื่อเอ่อ เพื่อนเป็นศาสนาศาสนาหนึ่ง เพื่อนจะประกอบด้วยศีลหลักๆสี่ข้อ หนึ่งคือเกื้อกูลกัน สองคือดูแลกัน สามคือปกป้องกัน สี่คือยอมกัน สี่ข้อนี้เป็นศีลหลัก ส่วนถ้า มีเหล้าดีแอบกินคนเดียว ให้เงินเพื่อน ให้เงินเพื่อนยืมแล้วชอบทวง ทำอะไรให้เพื่อนแล้วทวงบุญคุณ อันนี้เป็นเป็นทวิ ปงอาบัติได้ ไอ้สี่ข้อที่ว่านี่ปาราชิกอย่างเดียว ข้อที่เกื้อกูลกันเนี่ยก็คือหนึ่งก็หมายความว่า ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน สมัยหนึ่งผมเมื่อก่อนมันยังไม่มีกฎหมายไอ้ เมาสุราแล้วขับ ผมเคย ครั้งหนึ่งอะนะครั้งหนึ่ง เคยเมาสุราแล้ว ขับแล้วหลับ ก็ไปตำรถฝ่ายตรงข้าม คนละเลนกัน เพื่อนผมคนหนึ่งเพื่อนที่จริงเป็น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 เพื่อนของภรรยาผมก่อน เขาเรียนช่างศิลป์มาด้วยกันแล้วเสร็จแล้วก็มาอยู่ด้วยกันกับผมก็กลายเป็นเพื่อนผม ตอนหลังก็ไปเป็นข้าราชการกรมศิลป์ไม่ใช่ข้าราชการเล็กๆ พอรู้ว่ารถ ผม มีไม่ใช่รถผมผิดนั่นแหละนะโอเคช่างมันเถอะ เขาก็เอาตังค์มาให้ มึงเดือดร้อน กูรู้ ข้าราชการเล็กๆอ่ะข้าราชการ เด็กๆกรมศิลป์ ก็จำทุกวันนี้ก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเดือดร้อนมั่ง แต่คิดไปคิดมาอีกทีก็จะไปแช่งมันเลย มึงไม่เดือดร้อนดีกว่า ใช่ไหม อันนั้นเมื่อเร็วๆเนี่ย ตอนผมหอบ เสื้อสมสารกลับบ้านเพื่อจะไปทำ ทำเอง คนแรกที่โทรมาคือที่ว่าที่ว่าเรา ชาติ มึงมีอะไรบอกกูนะ แค่นั้นเอง มันซึ้งมันมันเข้าใจอะแต่มันมันมาบอกมันจะช่วยหรือเปล่าเราไม่รู้ <laughs> หรือมันทำดูดีเราไม่รู้ไง ใช่ไหมเล่า ในทำนองเดียวกัน นี่คือเพื่อนให้ ผมมี เพื่อนเป็นนักการเมือง ท้องถิ่นอยู่โคราช ดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวโกงไม่เป็นนั่นแหละ จะทำทำถนนทำก่อสร้าง วันหนึ่งเมื่อผมได้ รางวัลสีไล ตอนนั้นตังค์เยอะแล้วผมหนุ่ม ใช้ตังค์ไม่เป็น ผมก็เอาตังค์ใส่ถุงกระดาษไปประมาณสักสี่แสนได้มั้ง ไปกับแฟนไปกับภรรยา ไปถึงก็บอกเออเผื่อมึงจะใช้ แต่ว่าถ้ากูจะใช้กูจะบอกมันก่อน อันนี้คือเพื่อนที่มันปฏิบัติต่อกัน เกื้อกูลกันเกื้อกูลกันหมายความว่าไงเมื่อเรามีเมื่อเพื่อนเดือดร้อน เกื้อกูลกัน ข้อสองคือดูแลกัน ไอ้ดูแลกันนี่ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง มันก็เกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับการเกื้อกูลดูแลก็คือ ดูแลเพื่อนให้มันสมมุติว่าเฮ้ย มึงยำแก่ไปเปล่า ได้ไหมใช่ไหม เดี๋ยวมึงขึ้นมาเวทีแล้วหลับนะ <laughs> คือเตือนกันได้บอกกันได้เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ครอบครัวมันจะเดือดร้อนนะเออ มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง หมอผมมีเพื่อนเป็นหมอ อยู่โรงพยาบาลที่โคราช คือทุกทุกครั้งที่ผมเข้าไปในโคราชก็จะมีแก๊งโคราชแบบนี้ก็มานั่งกินกันพวกสีเหน่งพวกอะไรก็กินกัน แล้วตอนเช้าก่อนแยกก็จะไปกินไอ้ เส้งจีแล้วก็ตบเบียร์กัน วันหนึ่งผมผมกินไม่ได้กินแล้วมันจะอาเจียน ผมบอก เอ้ยเดี๋ยวผมไปนอนรถก่อนคุณกินไปก่อนคือลองไปแล้วนะมันกินไม่ได้เลยเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าใจไม่อยากใจอยากแต่มันกินไม่ได้ มันไม่ใช่แต่มันมันร้อนมันแสบไปหมด โอ้เออเดี๋ยวไปนอนกันมันแล้วพักเขากินเสร็จเขาก็มาหมอเข้ามา เฮ้ยชาติ ไปโรงพยาบาล ผมบอกผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนอนพักพักเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเดี๋ยวสวยขับรถกลับบ้านผมก็นอนไป ถึงบ้านก็ฟื้น คุณต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าผมไม่เป็นไรไงเรา คุณเป็นผมเป็นไรหมอ คุณกินเบียร์ตอนเช้าไม่ได้ คุณป่วย <laughs> เข้าโรงพยาบาลไปนู่นไปเอาเอาอะไรว่าสายยางส่องไปมันเป็นกระเพาะมั้ง นั่นน่ะก็คือการดูแลกัน เช่นเดียวกันผมบางทีบางบางเรื่องเราก็ดูแลแต่ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยจะไปดูแลกันนั่นก็คือเตือนกันตักเตือนกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงทำไม เวลามึงเขียนเฟซทำไมมึงหยาบนะว่ามึงให้เวลเพศบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คงเข้าใจนะว่าพูดถึงใคร <laughs> นะ แล้วมาข้อสามก็ปกป้องกัน สำหรับผมเนี่ยผมถือมากนะ อย่ามาด่าเพื่อนผม ดีชั่วไงเพราะถ้าผมด่าผมด่าของผมเอง คุณเป็นใคร ปกป้องในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแก้ตัวแทนมาด่าแทน ผมหมายถึงทุกเรื่อง ไม่ใช่พอจะไม่ประตด <laughs> ไม่ใช่บอกบอกปุ๊บมึงวิ่งก่อนเลยเงี้ย ไหวเหรอกูจะคบมึงเหรอมึงผิด <laughs> ข้อนี้ปาราชิกนะ <laughs> ใช่ไหม เพื่อนมันต้องปกป้องกันได้ งั้นจะคบกันทำไมเสียของ ทุกเรื่อง ทุกเวลาทุกสถานที่ ผิดถูกอีกเรื่องผิดถูกเราว่ากันเองเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของในครอบครัวเราเป็นเรื่องของเพื่อนเรา ผมคิดอย่างนั้นนะนะถูกผิดผมไม่รู้แล้วผมบอกเสมอว่า โดยส่วนตัวผมจะพูดตลอดว่าผมไม่ใช่คนดีนะ ยืนยันตรงนี้ต่อหน้าแสงไฟหรืออะไรก็ได้ผมไม่ใช่คนดีแต่ผมคนเป็นคนดีในสายตาเพื่อนผมอะเชื่อไปถามเพื่อนผมเลยผมดี ผมไม่รู้ ข้อที่สี่ก็คือยอมกันเพราะถ้าเราไม่ยอมกันเราจะคบกันไม่ได้ ต่างคนต่างไม่ยอมเนี่ยเราจะคบกันไม่ได้ ยกตัวอย่างผมผมมีเพื่อนเอาผมผมเนี่ยนะ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะ สีลายสองหน ฮะจริงไหมล่ะ <laughs> เห็นไหมเล่า ในวงการนักเขียนเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ไม่ ไม่มีใครกล้ามาด่าผมอะ แต่เพื่อนผมด่าผม มันเรียกผมไปด่า เป็นเรื่องไปแล้ว บางทีโทรศัพท์มาตะคอกก็มีนะ เพื่อนผมมาทำ ผมคิดอะไรอ่ะ ผมคิดว่าโอเคเพื่อนคนนี้แม่งเป็นลูกคนสุดท้องพ่อแม่มันตามใจมามั่ง เราจะไปแก้อะไรได้ล่ะ ใช่ไหมมันชอบเนี่ยโอเคปล่อยมันให้มันให้มันด่าไป อีกข้อข้อที่สองมันสำคัญ ที่ผมยอมยอมเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันด่ามันตะคอกเอาเนี่ย มันทำเพื่อเรา เจตนาเนี่ยมันทำเพื่อเรามันไม่ได้ทำเพื่อตัวมันเองไม่ได้ทำมันทำเพื่อเพื่อ เพื่อเรา อยากให้เรา ได้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำเพื่อเราเราก็ต้องคิดเราก็ต้องยอม ถามว่าผมจะยอมงี้ตลอดเหรอไม่หรอกบางทีผมเมาผมก็ด่ามัน มันก็ถามว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงชอบด่ากูตอนมึงเมาวะ เราก็บอกก็กูเถียงสู้มึงไม่ได้ตอนกูสติดีๆอ่ะกูก็ต้องเอาโอกาสนี้แหละ มันก็ต้องยอมมาไงแต่บางที <laughs> พอเราเมามันก็ต้องยอมเรา ใช่ไหมเหมือนอย่างเปียกเนี่ยใช่ไหม กับกะจีเนี่ยไอ้จีก็จะชอบด่าไอ้เปียก ที่ไม่มีสาระด่าด่าแล้วก็ดิดหูดิดหู <laughs> ตั้งก็เด็กตั้งก็ตั้งก็ ยี่สิบกว่าจนหกสิบกว่าก็ยังเป็นอย่างเงี้ยก็ถามไปด่ามันทำไม <coughs> บอกว่า ไม่รู้ มันต้องด่าป่านนี้มันยังตั้งตัวไม่ได้เลยบอกมึงก็ด่ามาตั้งนานแล้วมันตั้งได้ไหมล่ะน่ะ ถ้ามันตั้งได้มันตั้งได้นานแล้วแล้วก็เชื่อว่าเตี่ยก็ด่ามันมาก่อน มึงไม่จะไปด่ามันทำไม ไอ้เปียกนั้นมันชอบผมผมไม่เคยด่ามัน กลัวไม่ให้เนื้อดูด <laughs> นั่นนะ นี่คือเราต้องยอมกัน บางทีเรายอมมันไม่ได้หมายความว่าเราเออยอมทยบยอมบางทีเราก็ยอมเออยอมเพื่อนมันมั่งเออมันเป็นอะไรเงี้ยเราเข้าใจมันเข้าใจเพื่อน ผมว่าสี่ข้อเนี่ยนะ ที่ผมจะทำวิทยานิพนธ์ส่งที่ชิคาโก้ครับ คงจะผ่านไปด็อกเตอร์เร็วๆนี้แหละ ผมไม่ค่อยเชื่อโลกเรานะโลกที่เราอยู่ผมไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะจริงหรือไม่จริงสิ่งที่เราเหยียบเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนมาแล้วก็ผ่าน แต่ถ้าโลกมันจะมีสิ่งสวยงามอยู่ในหลายๆอย่างก็ตามผมคิดว่า เพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งสวยงาม อย่างหนึ่ง ของไอ้ดาวเคราะห์ดวงเนี้ย เมื่อกี้ผมได้ยินคนถามว่า ถามไอ้เปียกใช่ไหมถามว่าเพื่อนคืออะไรไอ้เปียกบอกเพื่อนคือการให้หรือมันจะกลับมาใช่ไหม <laughs> เปล่าเอออามกันเล่น แล้วถ้าถามผมว่าเพื่อนคืออะไร ผมก็จะตอบว่าเพื่อนคือสิ่งสวยงามของชีวิต ขอบคุณครับ
อ๋อโอเค พี่ชาติอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บนเวทีก่อนนะพี่ ทีก่อนนะพี่